ต้นตีนะชื่ออะไรเรายังไม่ได้ถาม
ชื่อตามชื่อตามเกมเลยแต่แต่มิวไม่เกี่ยวชื่อตามเกมเลย
ตามผู้หญิงตัวผู้หญิงนะ อะไร
เอ้า อุตส่าห์จะปีนขึ้น
ระวัง
มาไงอะ
เฮ้ยเดี๋ยวรีบรีบซ้ำเลยรีบซ้ำ เออตัวแบกมันตายแล้วตัวแบกมันตายแล้ว เนี่ยทีมก็ชนะแล้วเนี่ยตัวแบกตายอ่ะ เนี่ยเป็นไงตัวแบกตายทีมก็ชนะแล้ว
อย่าซ้ำศพฝั่งตรงข้ามนะ อย่าซ้ำศพฝั่งตรงข้ามนะ
อย่าดูถูกฝั่งตรงข้าม
ซ้ำเลย อย่าซ้ำศพ
อย่าซ้ำศพอ่ะ
ใช่
นักเลงแท้เขาไม่ซ้ำศพ
เฮ้ยก่อสามโอ้ย thank you thank you ก่อสาม อุ้ยก่อสามเต็มซะด้วย
สามปีนู่นเหรอ แต่ว่า
ได้เวลาฮีโร่
แต่เวลาเราแล้ว ฮีโร่ไซบอก คุณก็ต้อง
ตามมันไป โอ้โหเอ้ยเอ้ยใช้ได้เว้ยนึกว่าจะเสียเปรียบมัน
แล้ว
มันตายป่ะน่ะ เยี่ยม เอาอีกสิลูกเอาอีกสิ
เอ๊ะมันลงแล้ว
อีกสิลูกสามเป็นไง
ตัว
ตัวแบกตายทีมก็ชนะแล้ว
เมื่อกี้ทำผมหรือเปล่า
สุดยอดจริงๆเห็นไหมล่ะ
เก็บสาม
เอ้ยเดี๋ยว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 ให้อยู่ในไอพีกี่ดาว
ฮะ
ผม
กี่ดาว
อยู่ในไอวีตอนนี้ขึ้นแดงแล้วใช่ปะ
เออตาเนี้ยชนะก็คืนแดงแล้ว
โอ้ไปใต้กินมาตอนไหนไม่บอกเลย วันนี้เราน่าจะขึ้นแดงมั้งตอนกลางคืนจะค่อยมาเล่นด้วยกัน เล่นด้วยเล่นด้วย เออเดี๋ยวตอนกลางคืนโทรไปนะชวนกันเลยนะ เองก็ได้เล่นกันอยู่แล้วแหละแต่เองนอนอยู่ แต่ว่าอย่าแบนผมนะผม เป็น ถ้าผมไม่รู้อีก
ยิงเลยเหรอ เอาสิลูกเออเยี่ยมมาก
ไอ้ตัวเฉือนก่อนตัวนึงมันจะตายแล้วโดนเราไปหลายนัดละ เออ เออ
อุ้ยพี่สี่ศูนย์
อะไรเบอร์สาม
เออสวย
สวย
หัวแตกเลยเมื่อกี้
ทำอะไรเบอร์สาม
เฮ้ยมาช่วยหน่อยเร็วมันกำลังชุบเพื่อนมันยิงยิงยิง เออเอามันชุบกันเสร็จแล้วโอ้โห ถ่วงเวลาว่ะ
เพื่อนมองไม่เห็นเฉยๆเพื่อน
เหลือตัวตึงอ่ะ
อยู่กำลังไอ้ป้องนะ
ปะจับระเบิดแล้วก็
เอาเลย โอ้เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
บุยา ชนะแล้ว อีกหนึ่งเกมครับ
เรียบร้อย
อีกหนึ่งรอบตัดสินครับผม ใช่ไหมครับลูก
เอ็ม วี พี อะครับ ไม่รู้ไม่รู้
ไอ้ยะ ไอ้ยะ เฮ้ยอยากมาหอมแก้มที
เป็นสองสัญลักษณ์แล้ว
อืม
นี่
แรงแดงสองสัญลักษณ์แล้วครับผม เดี๋ยวจะว่าไม่แน่นะครับผม